ท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย คุณฉลอมสงล่า ท่านรองผู้บังคับการตำรวจ วันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานครั้งนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานแถลงข่าว การส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว วิถีชีวิตชุมชนเชิงสร้างสรรค์ ประจำปีงบจัดมาปีนี้เป็นปีที่ 68 แล้วนะคะสำหรับปีนี้ค่ะเรามีกำหนดการ
เรื่องมันยาวเรื่องมันใหญ่ แล้วผู้ว่าไม่เชิญ เดี๋ยวเขาบอกทำไมผู้ว่าไม่
แน่นอนว่าที่นี่เราถือว่าเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศ และที่สำคัญนอกจากเห็นวิถีชีวิตแล้ว เรายังเห็นเรื่องของการสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วย
มา68 ปีแล้ว แต่ว่า
เมื่อกี้มีหลายท่านถามกับท่านผู้ว่า
งานนี้ประมาณ4 ปีครั้งนี้ปีที่4ครับแล้วก็เสร็จเมื่อวันที่7 กุมภาพันธ์ 2500ในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็ทรงมาเปิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณนะครับอันนี้งบนี้ที่ได้มาปีนี้ได้เพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับการงบประมาณที่ท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ซักอะทำไมได้เงินเพิ่มขึ้นเพราะอะไรถึงขอเงินเพิ่มขึ้นแล้วก็บอกว่านะครับ ก็ฝากว่างานนี้ เป็นงานครั้งที่4นะครับ เริ่มแรกก็เกิดจาก
ถ้าเกิดเรามองว่าทั้งประเทศไทยเรามองว่าเป็นแผนที่ประเทศจะมีหัวใจอยู่ที่เขื่อนเจ้าพระยา เนื่องจากว่าจะมีสายน้ำปิงวังยมน่านลงมานะครับ เริ่มจากเชียงใหม่นะครับ มาถึงเขื่อนเจ้าพระยาด้านเหนือ 2.5 ล้านไร่
ค่ะ
ด้านซ้าย ถ้าเกิดเรามองตามน้ำครับ ฝั่งขวาดีที่สุด ยังไม่ได้เกิดเมื่อ 2,500 ก็หลังจากนั้นก็มีเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์
ค่ะ
หลายร้านร้านต้นตะขบร้านอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ โอ้มีแต่คนแนะนำค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างว่านี่คือเศรษฐกิจที่ได้จากการสร้าง
วันนี้ที่มากันในวันนี้นะคะผู้คณะที่ร่วมมา เปิดงานในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจที่ตัวเองได้คิดขึ้นมาว่าสมัยก่อนหน่วยงานพร้อมท่านทรงเล็งเห็นกับชาวบ้านนี่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยคนหนึ่งนะคะในฐานะที่แรกของเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเป็นเขื่อนแห่งแรกทดน้ำแห่งแรกในประเทศไทยนะคะแล้วก็เราก็มีธรรมชาติแล้วก็ยังจะมีวัฒนธรรม เราก็จะมีอย่างพูดถึงว่าการท่องเที่ยวของเราก็จะมีเราเวียงเราคลั่ง มันจะมีหนองมะโมงเนินขามวัฒนธรรม และมีสิ่งต่างๆ มีหลวงพ่อกวยที่คนอยากมา
ค่ะ
นมัสการกราบขอบพระคุณท่านผอ.มากเลยฮะแล้วก็โดยจะวิส่งช่างมานะคะในช่างหัวหน้ามาเนี่ยเป็น
คนมาเที่ยวเผลอหยิบโทรศัพท์ไปหรือเปล่า หรือจะมา หลอก เอาเงิน คือตำรวจเนี่ย เหมือนกับมันเป็นอะไรที่มัน ถูกกันนะครับ ถ้าเรามองว่าใครเป็นคนร้ายหรือคนที่ไม่ประสงค์
2,500 ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเราต้องกำหนดธีมค่ะ เพราะว่ามันหมายถึงการ บรรยากาศในงานค่ะ เสมือนนะคะ เสมือนอยู่ในยุค 2,500 นะคะ การแต่งกาย
ค่ะ
การตกแต่งไฟนะคะ กิจกรรมในงานนะคะ ก็อย่างเดือนนะคะ ก็จะมีวันหนึ่งสองรอบอะค่ะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่ได้รับข้อมูลก็มีเรียกว่าจังหวัดใกล้เคียงอย่างล่าสุดก็
เน้นให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราเองก็นำข้อมูลนะคะ ไปประชาสัมพันธ์ให้เกิดการเดินทางเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งสามารถที่จะสร้างรายได้ แล้วก็กระจายผล
ไม่ใช่แค่ทรัพยากรอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือผู้คนค่ะชัยนาทไม่ได้เป็นเพียงแค่ใจอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ทุกท่านมีประดับแสงไฟสว่างไสวัยทั่วทั้งงาน ก็เริ่มจากงานนี้เลยค่ะ กับงานเขื่อนเจ้าพระยารำลึก 68 ปี ปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ เรียนเชิญทุก